สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ บ่าวบรรลุพาเลาะนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงครึ่งพี่น้อง 16 นาฬิกา 30 นาที แดดพี่น้อง แต่ว่าก็มีลมอยู่ ลมหัวกุดใหญ่พี่น้อง เบิ่งพุ้น ลมหัวกุดใหญ่ จะเป็นเศษหยัง เศษขยะปลิว เศษเฟียงปลิวขึ้นเทิงฟ้าครับ บ่าวบรรลุพาเลาะนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศตอนแลง ของวันจันทร์ที่ 10 ครับ ฝนตกบางสองสามมื้อบ่รินว่าหั่น หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับ งัวก็พอได้เล็ม ตกตอนแลงมาอากาศเย็นครับ ยามมื้อเช้าอากาศหนาวเย็น งัวก็เริ่มอยากเข้าคอกแล้วครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ฝากนะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ ยอดวิวก็หลักสิบหลักหน่วยครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ 750 กว่าท่านครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่าวบรรลุก็สิพาเลาะเล่นนำท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ สำหรับแลงนี่ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 เดือนมีนาคมครับ เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงครึ่งพี่น้อง หมู่เพิ่นก็เริ่มมาหาไล่งัวแล้วครับ ฝากด้วยครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ สิพาย่างเลาะเล่นนำทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ